Like a bullet in the chest, you're written, bound and etched forever in my mind. We are fading in our heads, lost somewhere in wasteland, not knowing up from down.
ครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีไปทางเพจ Facebook ด้วยนะครับ ก็มาต่อจากที่ทำหัวลากนะครับ ก็วันนี้มาทำเทเลอร์อีกแล้วนะครับ มาทำเทเลอร์ ให้ดูนะครับ ว่าสอนทำหน่อยพี่ โอเค เดี๋ยวทำให้แน่นอนครับ ขอมากันเยอะนะ โอเค นี่สองแผ่นนี้นะครับนี่มันก็ทรงประมาณนี้ เราต้องทำให้มันติดกันนะครับ ก็อันดับแรกก็ใช้อันนี้ ใช้ตัวข้างล่างยึดไว้ ถ้าไม่ยึดมันก็จะ ติดกันไม่ได้นะ เนี่ย ประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับ สองตัวนี้ให้มันติดกันนะ หรือว่าทุกคนจะแยกได้ครับผม มาใส่รูนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบผมใช้ติดกันนะดีแล้ว เฮ้ย จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตัวนี้แผ่นติดกันแล้วใช่ไหมโอเค แล้วผมใส่ตัวนี้ไว้เพื่อเป็นเบาะนะครับ เนี่ย ตัวสี่เหลี่ยมนะ โอเค ต่อไปก็ทำที่ยึดนะครับ ใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะปบออกออกประมาณเนี้ย เนี่ยนะครับ สีอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้ผมไม่ได้ขัดสีออกที่จริงเป็นสีขาวนะครับ ผมก็ ไปผมไปทาสีมันเนาะ ไม่เป็นไรนะครับ สีมันจะไม่สวยหน่อย ใส่ข้างครับผม นี่ ดังกรึกไปไง นี่นะครับ ใส่สองข้างแบบนี้นะครับ มีทุกคน อันนี้ทำตามได้นะครับผม ไม่ไม่ห่วงเนาะ ทำตามได้ครับ นี่ใส่คอ คอ คอจะประมาณเนี้ย นี่นะครับผม ที่ ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต่อกับหัวลากนะครับ นี่ มันจะเป็นปุ่มอย่างเงี้ย นะครับ ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ใส่ล้อนะครับ ล้อนี่ใส่ตรงนี้นะ เนี่ย ตรงเนี้ย เดี๋ยว แผ่นมันมืดหน่อยนี่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าแสงมันไม่ค่อยมีเนาะ นี่ขนาดไม่ค่อยมีนะเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ใส่สองข้างนะครับ นี่ทรงมันจะได้ประมาณนี้ เห็นไหม โอ้ย ตอนนี้น่าจะกว้างอยู่นะ แค่ผมจอดสองคันก็เต็มแล้วเนี่ย ที่ที่ผมถ่ายลงทุกวันนะครับ เนี่ย เนี่ย อันเนี้ยเลย อันเนี้ยตัวตัวเต็มเลยเนี่ย อีกคันนึงก็สีเขียวนะครับ ที่ดูเมื่อกี้เนาะ โอเค ต่อไปก็ อ่า ตกแต่ง อุ๊ย กระเด็นเลย อย่ากระเด็นสิ ต่อไปก็ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ แผ่นสีฟ้านี่นะครับ ใส่หลังสี่แผ่นสี่เหลี่ยมอันนี้ โอเค ใส่ นี่ อืม นี่ประมาณนี้นะครับ ทรงประมาณนี้เลย ผมว่าน่าจะกว้างอยู่แหละ อ่ะ ตรงนี้สีฟ้าอันนี้นะครับ ก็ปิดตัวนี้ให้มันดูเรียบๆเนาะ มันจะได้อยู่ นี่นะครับ นี่นะครับผม ตอนนี้เริ่ม รูปเป็นร่างแล้ว ผมกดนิดนึง เพราะว่ามันจะชอบขยับนะครับ โอเค ต่อไปก็ ใส่ ตรงนี้สี่เหลี่ยมสีขาวนี่นะครับ แต่สองข้างเลยนะครับ ในกล้องเห็นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ หรือจะไม่รู้ได้ไงนี่ นี่ตรงประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวนี้ก็เดี๋ยวใส่บันไดต่อเลยนะครับ บันไดที่รถขึ้นลงบ่อยๆที่ ไป เออขอโทษนะ ไปไอไปย่ำนาอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ผมก็ทำเลียนแบบ อันนี้ผมไม่ได้ย่ำนานะ ผมทำทำเอง นี่บันไดก็ใส่อันนี้ อันนี้รูที่หนึ่ง อันนี้รูที่สองนะครับ ใส่ใส่รูที่สองนะครับผม อันนี้ก็ไว้เลยนะ เพราะว่ามันมันไม่มีตัวขีดเดียวนะครับ นี่ถ้าพับได้มันก็จะประมาณนี้ครับ ฟองโฟกัสหน่อย เนี่ยพับได้ เอาลงได้นะครับผม สองข้างเลยนะครับ นี่ นี่ข้างที่สองนะ โอเค ก็ทรงจะประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ ตกแต่งนิดหน่อย หรือเปล่า เอ้ย เดี๋ยวนะทุกคน ไอ้นี่ผมใส่ผิด ตัวเนี้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีเขียวเนี่ย โอ้โห ผมก็ลืมเนาะ ใส่ผมผมใส่ผิดครับ ผมใส่ผิด โทษโทษโทษขอโทษนะครับ นี่นี่มันต้องใส่ตรงนี้ หรือเปล่าวะ นี่ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ มันต้องใส่ตรงนี้ ผมเผลอไปใส่รูนี้ โอ้ย จบแล้วชีวิต ไม่ไม่นี่มันต้องใส่รูนี้ โอ้ผมก็ทะลึ่งอีกแล้ว เฮ้ย นี่ผมต้องใส่รูนี้นะครับผม ใช่เปล่า เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห อีกแล้ว ผมว่าสมองผมเริ่มไปก่อนที่จะทำรถอีกแล้วเนี่ย ต้อง ต้องไปรักษาสมองก่อนตอนเนี้ย ไม่ไหวแล้ว อ๋อ ใช้ อ๋อ ตรงนี้ โอ้โห นี่ อ๋อ จะนึกตั้งนาน นี่นะครับ ให้ตรงกับตรงนี้ เดี๋ยว โอ้ย ทำไม ทำไมฉันลืมข้างนี้ล่ะ ให้มันตรงกับสีขาวนะ ที่ผมสีเขียวนะ ตรงกันนะครับ แล้วก็เอาสีเขียวเนี่ย ติดอันนี้ เพราะว่าถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ได้เนี่ย เนี่ย เพราะว่าอันนั้นที่ผมถ่ายลงมันต้องมีอันนี้ โอ้โห อีกแล้ว ผมลืมครับ โทษทีครับ ก็ขอโทษขอโทษขออภัยนะครับ ก็ คันนี้ผมทำได้ ประมาณ ประมาณ สี่สัปดาห์แล้วมั้งคันเนี้ย ที่ผมถ่ายลงทุกวันทุกวันนะครับ ก็ทำเสร็จถ่ายเลย <laughs> นี่ตัวนี้นะครับ ใส่สองรูนี้ นี่ นี่นะครับผม สำหรับอุ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่ทันขาดคำหลุดแล้วโอ้ยจะหลุดสิ นี่นะครับผม ก็ สำหรับเทรลเลอร์ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมเอารถมาเทียบก่อน เนี่ย นี่ ผมรถมาวางนะครับ ทรงมันก็จะประมาณนี้ ผมวางให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องให้ดูนะครับ นี่นะครับผม ตัวนี้เป็นอีกคันหนึ่งที่ผมทำนะครับคันนี้นี่คันนี้ นี่นะครับคอจะประมาณนี้ นี่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมสวัสดีครับ